เพราะถ้าคุณทำไม่จริง คุณก็ไม่ต่างอะไรกับแบรนด์ที่เอาเปรียบผู้บริโภค
เราชอบบอกว่าเราใช้สารสกัดอะไร เราไม่กลัวคนอื่นเขาก๊อปเราเหรอ
กล้าพูดเลยว่าเป็นแบรนด์แรก ๆ ที่กางกระดาษให้ทุกคนเห็นสูตร และเห็นที่มาของสารสกัดแต่ละตัวว่าเราเนี่ยนำมาจากไหนบ้าง เพราะว่าลูกค้าก็จะได้ทราบว่าของที่เขากินน่ะคือของที่ดีขนาดไหน เราไม่สนใจคู่แข่ง เราสนใจแค่ลูกค้าก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคือแบรนด์อาหารเสริมเหมือนกัน และอยากจะก๊อปสารสกัดที่เราใช้โคตรดีใจเลยค่ะ
โคตรดีใจ
คุณสามารถทำได้เลย เพราะนั่นหมายความว่าเรากำลังจะมาพลิกวงการอาหารเสริมด้วยกัน ให้มีแต่สารสกัดคุณภาพ แต่คุณต้องใส่ให้จริงด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ใส่ในฉลากหรือแค่โชว์ trademark เพราะถ้าคุณทำไม่จริง คุณก็ไม่ต่างอะไรกับแบรนด์ที่เอาเปรียบผู้บริโภค CEO Factory Brand เนี่ยเราอยากจะเป็นแบรนด์ที่นำเทรนในเรื่องของการใช้สารสกัดที่จริงจัง เคลมเท่าไหร่ว่าใส่กี่มิลลิกรัม ใส่ให้ได้ตามจริง และทุกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราเนี่ยนอกจากสารสกัดแล้วเนี่ยจริยธรรมค่ะ เราใส่มันลงไปในทุกๆผลิตภัณฑ์ของเรา